ลาคมภาวะการระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทยโดยเร็ว
มาทั้งหมด 12 ลำนะครับการทำงานของเรือเราคือมาเร่งบริเวณจุดที่น้ำไหลช้าในคลองนี่แหละครับผมเนื่องจากว่าปกติเวลาประตูเปิดเนี่ยน้ำมันจะมีมวลไหลตาม gravity แล้วเราจะเอาเรือของเราซึ่งเป็นเครื่องพ่นน้ำเนี่ยครับมาเร่งให้มันเร็วขึ้นนะครับประสิทธิภาพของเรือเราหนึ่งลำเนี่ยจะระบายน้ำได้เร่งระบายน้ำได้100,000 ลูกบาศก์เมตรต่อลำหมายความว่าเรามาใช่ครับผมหมายความว่าเรามาติดที่เนี่ยถ้าเราเดินเครื่องตลอดเราจะเร่งระบายน้ำได้วันละ 1.2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับซึ่งมันจะทำให้สนับ
ในช่วงจังหวะที่น้ำทะเลลดลงเนี่ยนะครับกองทัพเรือก็สามารถที่จะดำเนินการผลักดันน้ำตรงนี้นะครับควบคู่กับการเปิดระบายของประตูลัดโพได้เลยครับ
จริงก็จะเอามา10 ลำแต่ก็เพิ่มมาเป็น12 ลำศักยภาพเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้ว
ที่เรียนว่าเราดูปริมาณน้ำ
มัดแน่นอน มัดหัวชัวร์ๆเลย
มันจะไม่ใช่